ครั้งนี้มันเป็นการที่ทำงานร่วมกันไปพร้อมๆกันระหว่างเพลงแล้วก็ เอ็ม วี
พอบอยจะมีซิงเกิลใหม่เราก็เลยเล่าบทหนึ่งให้บอยฟังปรากฏว่า บอยฟังพล็อตนี้แล้วแล้วบอยบอกว่ามีเพลง คล้ายๆบท ที่พี่คิดอยู่มันก็เลยเกิดการทำงานร่วมกันทันที
And action
เด็กสามคนเนี่ยเหมือนปิดเทอมแล้วเขาเขาอยากไปเที่ยวที่ไหนสักที่ซึ่งเราก็คิดกันต่างๆนานาสถานที่ไหนที่มันน่าสนใจที่สุดมีบรรยากาศที่แปลกใหม่บ้าง
มันทำให้ผมกับพี่เขาคิดตรงกันว่าอยากจะเอากองถ่ายเนี่ยไปถ่ายทำที่ต่างประเทศ ช่วงเวลาที่ไปถ่ายแล้วอากาศดีวิวสวยที่สุดก็คงหนีไม่พ้นประเทศญี่ปุ่นนะครับ
พี่ก็ดูเรื่องภาพ แล้วบอยก็ดูเรื่องเพลงซึ่งบอยก็พยายาม ทำเพลงให้มันไปกับ มิวสิกวิดีโอนี้มันคือคือคือการทำงานร่วมกัน ระหว่าง คนทำเพลงกับคนทำภาพสิ่งนี้ไม่ควรมาติดนะ ห้า สี่ สาม สอง action
การทำงานมันมันไปในทิศทางเดียวกัน มันเลยทำให้ออกมาผมเชื่อว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่มันตอบโจทย์ได้ตรงกับมิวสิกวิดีโอและมิวสิกวิดีโอก็ได้ตอบโจทย์ตรงกับตัวของเพลงด้วยครับ
เมื่อในวันนี้ฉันต้องกลายเป็นคน ที่ไม่ใช่